ไหนสนใจสร้อยคอนะคะ นี่เลยเป็นสร้อยคอสองกษัตริย์นะคะ เป็นสร้อยคอสองกษัตริย์นะคะ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เทียบเท่ากับทอง หนึ่ง บาทนะคะ เทียบเท่ากับทองหนัก หนึ่ง บาทนะคะ ทุกคนดูลายนี้คือลายเม็ดข้าวนะคะ ลายนี้คือลายเม็ดข้าวนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดูชัดๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะคะ นี่สวยมากเลยทุกคน อันนี้ลายเม็ดข้าวนะคะ ลายเม็ดข้าวนะคะ ตะขอก็ปั๊มอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเห็นไหมคะ นี่สวยไหมคะ ทุกคนนี่จิวเอามาใส่กับจี้พระทองแท้นะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเข้ากันได้ดีเลยนะคะ ทุกคนจิวเอาแบบสวมหัวได้นะคะ เดี๋ยวจะสวมให้ทุกคนดูเลยนะคะ นี่เลย เอาสวมหัวได้เพราะว่าเอาใส่สร้อยพระนะคะ ทุกคนนี่เลยทุกคนใครสนใจก็ไปกดเอาที่ตะกร้านะคะ นี่นะคะ ได้สร้อยนะคะ เป็นสร้อยนะคะ พร้อมตะขอนะคะ ทุกคนไม่ได้จี้นะ จี้พระของจิวเองนะคะ ทุกคนปิดไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าให้ดูว่าเข้ากับสร้อยทองได้ดีเลยนะคะ เข้ากับสร้อยทองได้พอดีเลย ใครสนใจจิวแปะตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ ใครสนใจก็ไปกดเอาที่ตะกร้าเลยค่ะ